พี่น้องเพาะช่างเรา พูดกับพี่น้องนะ เฮ้ยพี่พี่พี่ <laughs> เฮ้ยพวกเรา อันนี้จะเป็นสุดยอดของเพาะช่างเรานะที่มาลุยเองเลย นะกับทีม นะพี่น้องเพาะช่างในการท่านผอ. ท่านศิลปินปฏิบัติการใหญ่ นะร่วมกันนะในการทำ พระพุทธเจ้าข้างหนึ่ง นะเป็น พระวิษณุกรรมของเราอีกข้างหนึ่ง เป็นถือว่าเป็น กี่ปีนะ
ร้อยเก้าปีร้อยเก้าปีครับ
อาจารย์ เห็นไหมเพาะช่างเราร้อยเก้าปีแล้วนะพี่น้องเพาะช่างเราร้อยเก้าปีแล้ว เดี๋ยวพี่จะแก่ตายหาสักก่อนขอทำเพื่อเพาะช่างสักครั้งหนึ่งนะอันนี้รีบจองนะพวกเรามีสิทธิ์นะ ในการจองก่อนนะไม่งั้นนะแฟนคลับพี่โอ้โหจองกันเต็มไปหมดนะเดี๋ยวเรามีเหรียญด้วยพิเศษต้องแพง อันนี้ต้องเป็นของแพงของขึ้นราคา ไม่ต้องไปขายเก็บไว้ลูกหลานแต่ถ้าลำบากขาย <laughs> นะเราจะปั้นให้ดีที่สุดนะพี่จะมาดูแลช่วยดูกันเอาจนดีที่สุดแก้ไขให้ดีที่สุดนะน้องๆเขาก็เต็มที่ทุกคนร่วมกันเต็มที่นะเราจะพบกัน เมื่อวันที่เจ็ดปีหน้า นะที่เพาะช่าง จะเรียนเชิญกันมาเลยเชิญพี่น้องเรามานะเดี๋ยวค่อยว่ากันในรายละเอียดอันนี้ถือว่าอย่าไปบอกใครนะอย่าเพิ่งบอกใครนะอย่าไปแชร์ใครนะ